อะไรนะ
ออยูแม่
ถ้าแม่แก่ให้ใบแม่เหรอ
ปีอ่างาของอุ่น
ต้นกล้าทำไมหนังสือมันเยินอย่างเงี้ย
อุ่นอาแมน นูต เวกแต่คนเรียกว่าคาโกะแต่บางคนเรียกว่าชื่อเขาผู้หญิง แต่บางคนเรียกว่า ฮามุ อามุเพราะมาก แล้วบางคนเรียกเขางางแต่ปกติเขา เป็นคนที่ประดิษฐ์ของง่ายได้มาก เอ้ยประดิษฐ์ของเครื่องร่อนก็ดีอะ ไม่ใช่ใช้ได้ ต้องไปโรงเรียนอีกแล้ว เฮ้ยนี่ไอ้น้อยต้องไปโรงเรียน ไงอ่ะวันนี้ยังไงอ่ะให้ เลี้ยงไอ้อ๋องเก็บไอ้บากยังไงก็ได้รางวัลด้วยโหพี่ อย่างนี้ก็เลี้ยวเอ้ใช่แล้ว วันนี้จริงยังไง ให้ผมนะพี่เดี๋ยวพี่ว่าจะเลี้ยงเป็ดปลาทู ปลาทูอะไรครับพี่ ถ้าไอ้พวกอัปปะหลากอ่ะไม่กินปลาทู มันก็จะกินดิ เมื่อก่อนอ่ะผมอ่านว่า ผมอัปปะหลากอ่ะ แย่งปลาทูไปแล้วก็มากินผมมั่ง โหแค่นี้เอง โอ้ไปแอ่งอัวก่อน เดี๋ยวพี่แอ่งอัวให้ผมเนี้ย พี่เลี้ยงใจจังอยากแก้ผ้า โอ้เอาเถอะพี่ไอ้ว่าผมชอบเลยใช่แล้ว พี่ไงชอบไง ขอบคุณนะพี่ เฮ้ยพี่จะไปไหนหรอ เดี๋ยวพี่ว่าจะไปอาหารที่แบบ ไปที่อื่นดีกว่า อะไรอะพี่จะไปไหนอะ ไม่ไง ดูให้เป็นไอ้พวกเรา หุย กีพอกี เฮ้ย พี่ไปได้ไปพี่ งั้นก็ ใช่นี่ ปลุกเอามักให้ถึงปัง ให้ถึงนี่เลยเป็นไง เฮ้ยพี่เอายังไงดีอ่ะ แบบ พี่ครับผมว่านะ ถ้าไปที่งานเดี๋ยวก็เกิดเรื่องอ่ะอุอนุกอ่ะ เฮ้ยก็เกิดเรื่องเดียว เดี๋ยวพี่ว่านะ ถ้าหากเราเป็นคู่ปวดทำยังไงอ่ะถ้าหากเราอนุจักอ่ะ พี่ก็แก้ไขเอ้โอ้ย เดี๋ยวพี่จะทำอะไรอ่ะ ควางยังไงควางอ่ะ เดี๋ยวพี่อยากขอไปทำธุระเรื่องนี้ก่อนเพราะว่าปู่พี่มีเรื่องเยอะมาก สวัสดีครับคุณอาโอ้สวัสดีหลานชาย ปู่
มาครับมา
คิดถึงนะ
มาครับมา
โอเคครับ
แป๊บนึงครับ
เร็วไอ้น้อง พี่ก็เรียกผมว่าไอ้น้องอยู่ได้อ่ะ
เดี๋ยวดึงมาดึงเลือกก่อน
โอ้ย ไอ้น้องเดี๋ยวพี่ว่าจะไปรถอยู่นะไอ้เอากับผมด้วยเดี๋ยว ประกันอ่ะ ขี้เกียจเขาอ่ะปูทำไงนะ เอา ไอ้หยางเร็ว ไอ้หยางเร็ว ทำไมถึงให้ฉันทำได้อ่ะ ฉันก็อายุเยอะมากเลยนี่ โอ้ยไงคุณปู่ ไอ้เงิน
อืม
แล้วพี่จะเอาคันไหนอ่ะ พี่ว่าจะเลือกคัน หรูๆอ่ะอันนี้เองร่างไกล เดี๋ยว เขาบอกว่าถ้าอ่อยว่าไง
อย่าดึงนะ
เราจะหมุน พี่เขาว่าเออไหมเอาไปเอ้ยที่อื่นดีกว่า
กล้าก็ดึงอย่างเงี้ย มันก็ตกอะเห็นไหมอย่าดึงสิ
เฮ้ นี่พี่ เฮ้ย
เนี่ยเอาวางตรงเนี้ยเนี่ย นั่นแล้วแต่
นี่น้องให้ยิงไอ้มาป้าไหม ยิงเหรอพี่แต่ผมกลัวนะ น้องชายทำไมถึงต้องทำท่าอย่างนี้ผมกลัวไอ้แม่ นี่แม่ โอ้ หนีแล้ว อ้าวไอ้ผู้หลังไปไหนมันเนี่ยโอ้ ยังไม่ทันเลย เมื่อกี้ก็อ้องเอกแล้ว โอ้ไม่เอาแน่เลย หรือว่าให้ยื้อแน่ โอ้ย แล้วไงเอ้ยว้าย ผมกลัวพี่ ผมกลัวพี่
เป็นนี่แน่เลยว่ะ
แต่พี่ยัง
พี่พลของพี่พลมีนี่ป่ะ
แต่พี่อ่ะเพิ่งยังหัวมา
ตอนพี่พลกิน ไอ้น้ำยา มีตีนไก่มาป่ะ
โอ้ยหนีเลย
พี่กุ้งเขาเอา ตีนไก่ จากแกงป่า มาผสมกับน้ำยากะทิอ่ะ หนูจะ
อ่ะเราไม่ได้กินเลย
ฮะ
มีน้ำยาป่าไหมอ่ะ
ก็ใช่ไงหนูสั่งน้ำยากะทิ
ไอ้เนี่ ยทำไมเมื่อกี้เราไม่พูดอ่ะ
ใช่ไหม
อืม
ไม่รู้เหมือนอาการมันเงียบไปอ่ะ
แต่อันนี้ไม่ได้ว่าเขาก็อยากให้ตีนใช่ไหม
ไม
แล้วตีนมันอยู่ในแกงป่าเขาก็ไปตักตีนจากแกงป่ามา
่ หวง หวงที่ไป
แล้วเขาเอาแกงกะทิผสมกัน
หวง อะไร ไอ้อาบาไหม
อืม
หนีแล้ว ไอ้อาปากมาแล้ว แต่พี่ อะไรของพี่เนี่ย พี่ก็ไม่ได้แปลงร่างเลย แต่ตอนแรกพี่ก็หาไม่เจอนี่เข้าใจไหม หรือว่า พรุ่งนี้จะมีอาปากออกมานะ
โอ้ ก็อย่าไปหน่อย
มันก็แค่อีงอนเพลงอ่ะ อ๋องั้นจะใช่ไงงอน งานว่าต้องหนีอ่ะ โอเคไหม โอเคพี่ ไอ้เดียว โอ้คุณยังมาไหมไม่เอาอะพี่ เฮ้ยครั้งนี้ เร็ว ครั้งนี้เอาเลย ครั้งนี้เอาเลย ครั้งนี้เอาเลยเอาจริง ไอ้อ้องเหรอเนี่ย เนี่ยโอ้ย อะไรอ่ะ มาถึง มาแย่งที่นั่งอ่วงนั่งไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวโอ้ยก่อน โอ้ยไอ้ของเธอมึงหมดเงี้ยไอ้ โอ้ยอีกแล้วมาอยู่แล้ว อย่างเงี้ยพี่ เออ ไม่ใช่แล้ว เฮ้ยโอ้ยไม่ไป เฮ้ยไปแล้วไปอยู่แล้ว อะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว รถโทรมาให้ขึ้นแล้ว อะไรเนี่ยพี่ ไม่ห่วงกันก็ขับเอง ไปแล้ว ให้อู่อ้องก่อนเลย อะไรของพี่เนี่ยพี่ก็ไม่รู้เรื่องอะไรของพี่เลย ไอพี่ก็หายังหาอยู่เนี่ยมันก็มียังคักอยู่ โดยการใช้เท้าเนี่ยพี่ก็ไปใช้เนี่ย โหพี่ต้องมาบ่นเลย ใช้อย่างนี้ นี่แล้ว
ช้างเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านที่สนิทกับน้อง
ไม่อยู่แล้ว ข้ามไปแรงเลย
โดยลุงช้างบอกแบบนี้ครับไม่เชื่อเลยนะ
ไม่เอาแล้วไม่เชื่อแล
ว่าน้องเนี่ยมาคิดสั้นก้ระโดดตึกกระโดดอาคารเรียนเพื่อฆ่าตัวตายเพราะจริงๆนะน้องคนนี้
ว อะไรเนี่ย
เป็นเด็กหญิงที่เป็น
ไม่เชื่อผมไม่เชื่อ
เฮ้ย
คือเด็กมัน ไม่ใช่เป็นคนที่คิดอะไรมากเลยพวกนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเห็นหน้าผมเขาก็ตลกกับผมเขาล้อเล่นกับผมอยู่ทุกวัน
นี่ลุงช้างเพื่อนบ้านนะครับวันนี้ครอบครัวก็เดินทางไปรับศพที่นิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
แต่พี่กลัวอะไรอ่ะ ปะปลากออกก่อนไอ้กุ้งพี่ของนั้นเขาบอกอ่ะ
แล้วก็ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดดอนย่านเจริญกรุง
ฮะแล้วพี่ของนั้นเขาบอกเหรอ
โดยผู้เป็นพ่อเนี่ยนะฮะได้จุดธูปเพื่อบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดนะครับแล้วก็ปักธูป 19 ดอกลงที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ตามความเชื่อนี่คุณพ่อฮะไปจุดธูปนะครับ
ก็นี่หนีไปแล้ว เร็วๆไม่ทางไงงู งูเร็ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว งู
แล้วก็เชิญดวงวิญญาณน้องเนี่ย
โอ้ยงูงูพวกนี้นี่
จากรถ
เฮ้ยตรงไหนเนี่ย
เพื่อเข้าไปภายในศาลาตั้งศพนะครับ
อ้าวมาแล้ว
พ่อของน้องผู้เสียชีวิตเนี่ยเปิดใจทั้งน้ำตานะคุณ คือมันมีความเคลือบแคลงใจคาใจการเสียชีวิตของลูกสาวเนี่ยหลายๆข้อ
ผมอยู่นี่แล้วครับพี่ ตอนแรกผมอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าพี่อยู่ไหน
พ่อบอกว่าได้สอบถามข้อสงสัยไป 7 ข้อ
ไอ้ไอ้งอน
ถามกับใคร
อะไรของพี่เนี่ยโอ้ย
ถามกับโรงเรียนแล้วก็ถามกับตำรวจนะฮะแต่ปรากฏพ่อเนี่ย
นี่แล้วมีไอ้ให้จักรยานยนต์แม่งเลย
ยังไม่ได้รับคำตอบเลย
ไปแล้วไอ้ยังไอ้วงทั้งเตา
โดยเฉพาะประเด็นรองเท้าของน้องฮะที่มันตกอยู่ที่เกิดเหตุเพียงหนึ่งข้าง
เอ๊ก็อยู่ข้างในมือ ก่อนยังไงอ่ะไม่เห็นมีอะไรเลย
แล้วก็อยู่ด้านบนชั้น 6 อีกหนึ่งข้าง
เฮ้ย
มันหมายถึงอะไร ตอนที่ตกลงมาเนี่ย
อะไรนี่เลย
ถอดใส่อะไรยังไงบ้างนะครับ
พี่หนีเลย
รวมถึงในมือของน้องเนี่ยยังเป็นประเด็นอยู่ว่าในมือของน้องเนี่ยยังถือถุงข้าวอยู่นะฮะพ่อเนี่ยตั้งข้อสังเกตบอกว่าหากลูกสาวตั้งใจจะฆ่าตัวตาย
อะไรเนี่ย โอ้ย นี่ อยู่แล้ว
ทำไมถึงมีการชักชวนเพื่อนขึ้นไปด้านบน
กี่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  เอ็งกี่กี้โดนอ้าย
และทำไมถึงยังถือถุงข้าวขึ้นไปด้วยนะครับ
นี่เอ็งอะไรทำไมถึงให้เรากลัวเนี่ย
พ่อยืนยันนะฮะว่าไม่ได้มีปัญหาในครอบครัวหรือว่ากดดันเรื่องการเรียน
เห็นว่าแม่เลยพี่ เห็นว่าเอาใหม่เอาไงแต่ให้เรากลัวเลยอ่ะ
และน้องเนี่ยเป็นคนร่าเริงสดใส
ใช่แล้วมันน่ากลัวมาก
ไม่มีปัญหาด้านสุขภาพจิต และก็ไม่ได้เป็นโรคซึมเศร้าอย่างแน่นอนครับ
ต้องหาอื่นงานก่อน เดี๋ยวคนนี้โอ้ย
วันนี้ก็ถือว่า
โอ้ยโอ้ย
ก็
โอ้
สูญเสีย
ย โอ้โหพังเลย
สิ่งที่ยิ่งกว่าแก้วตาดวงใจไป
ทุกคนต้องหนีละมัน
ก็อยากจะให้
เฮ้ย
น้อง ไปในสู่ภพภูมิที่ดี
แล้วพี่มาแล้วไอ้
นะครับ ก็อยากฝากถึงผู้ปกครองทุกท่าน
พี่มาแล้วไม่อยู่แล้ว
ให้ดูแลเอาใจใส่บุตรหลานดีๆ
อะไรของมันเนี่ย
แต่สำหรับประเด็น
ไอ้พี่เอาด้วยเอ๋
ที่ มีปัญหากับทางครอบครัวไหม อันนี้คุณพ่อขอกองประกันนะครับ
ไอ้พี่มันขับทำไมอ่ะ
และย้ำอีกทีหนึ่งว่า
พี่ก็มันคักอยู่กูจะเคยอยู่
ครอบครัวของเรามีกันอยู่3 คน
กูผิด อยาก
ส่วน
กูจะเคย
การบ้าน
กูผิด
คุณแม่เขาก็อาจจะมีบ้างในส่วนของการแนะนำพ่อคุณแม่พร่ำสอนกันแต่ว่าไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยกูจะเคย มันจะเคย
แต่ตอนนี้
หกคุณ หกครั้งที่ไม่ถึงเราจะมาทางเนี้ย
คุณพ่อถามนิดนึง คือ
เอ้ยโอ้ยไม่รู้อะ
วันนั้นน่ะ
หนีไหมไอ้เพ่ ทำไมเอ้ย ทำไมเอ้ยอะไรเงี้ย ถึงห้าอยู่ได้โอ้ย
พ่อบอกนะยังไม่ได้ข้อมูลเลยแล้วก็ 7ข้อที่ถามไปยังไม่ได้คำตอบเลยก่อนหน้านั้นทีมข่าวจริงได้เคยคุยกับคุณแม่ของน้องนะคุณแม่ของน้องบอกว่า
หนีแล้วหนีแล้วอะไรเนี่ย เฮ้ยเอ๋พระ เอ๋พระเอียง
จริงๆแล้วไอ้เรื่องที่แบบ
ทางได้แล้ว
ลูกเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ
อ๋ออุ้ยง่ายแน่
ในครอบครัวนะ
ขอจอบก่อน
ก็ไม่ได้ดุด่าอะไรไม่มีการกดดัน
โอไออ่างอองออกไปของปีอ่าง
น้อง ไม่เชื่อ ว่าน้องฆ่าตัวตายนะฮะ
อุ่นเอแมงออน
หลังจากนี้ก็คงต้องรอคำตอบจากทางตำรวจนะฮะในการพิสูจน์หาความจริงให้ครอบครัวนะฮะที่สิ้นสงสัยในทุกประเด็นที่ครอบครัว
เปียงประหลาดแต่ออกอุกได้แล้ว เปียงประหะเอียง ออกอู้กันได้ แต่ถ้าเขาเกิด
เคลือบแคลงใจอยู่
สงครามกันอ่องคนเขาจะมีหุ่นยนต์ออยช่วย แล้ว พวกนี้เขาอาจจะเป็นยังไงก็โปะไอ้อางอองออกไปก็จะมีไอ้อังห้า ทั้งหมดออน ทั้งหมดออนประมาณ กี่เท่าไหร่ได้แถว ผมจะรวมกันนะ